หล่อเลยนะ
หล่อทุกอันแหละ
หล่อเลยแหละ ไปไหนต่อ ไปเรื่อยๆ
ขอให้ถึงชั่วโมงนะ6 โมง
ฝั่งนู้นอย่าไปเลย
มั่นใจว่าเราหล่อ
อันนี้จะเป็นนาฬิกาแล้ว ข้างล่างสุดก็จะเป็นเครื่องสำอางไปดูเครื่องสำอางไปดูน้ำหอมดีกว่าไปข้างล่าง
เอา BOSS จะดูเครื่องสำอางเหรอ
เดี๋ยวไปซื้ออะไรเนอร์
นั่นแหละ
ซื้อให้ใคร
ติดใจ
ตาปลอม
นี่ถามก่อนซื้อให้ใคร
ให้ใครเหรอ ให้ใครเหรอ
ได้ไหมเงียบเลยเงียบเลย
แม่รีบตอบเลย
แม่กินอะไรเด้อเหรอ
แม่กำลังอยากไป
นี่เมื่อกี้นี่ไอ้บันไดมันอยู่ตรงนี้บันไดลงอ่ะวนต้องวนอ๋อวน
แม่สำรวจแล้ว แม่กับลูกเหมือนมาแบบประเทศหนาวเนอะ เมืองหนาวแม่กับลูกมาเหมือนมาประเทศหนาว
ประเทศหนาวเลยร้อนจะตาย
จริงมันก็เหมือนประเทศไทย อากาศไม่ได้แตกต่าง ใช่ไหม อากาศ
ไม่ต่าง
ไม่ต่างเท่าไหร่
แต่อาจจะไม่ได้ร้อนจริงเท่าที่เรา
รอไปหิมะ
ที่นี่มีหิมะ ฮ่องกงไม่มี แต่จะหนาวกว่าบ้านเราใช่ไหม
โอ้โหทิฟฟานี่เลยเหรอ
ไม่เอามันดุไปเพราะใส่ในการเงินไม่ได้ มันจะดูแบบ
ก็เสีย
เออใช่มันจะดูแบบ อะไร
เด็กๆก็จะคิดอย่างนี้แหละ
ต้องเป็นสายหนัง
อีกสักพักอ่ะ อีกสักพักก็จะได้
ได้
ขอให้ล้ม ขอให้ล้มแค่นั้นแหละ
นี่เราเดินวน
ไม่ได้วนนะ
ทางลงไม่ได้อยู่
แล้วมาวนที่เก่าแล้วเนี่ยลงไงเอาไปลง บอล
ที่นี่มันมีเน็ต
บอล
มี
บอลหาย
แบตหมดเหรอ
ก็ไป เปล่ามันเน็ตไม่ได้
อ๋อมัน สัญญาณไม่ดีสัญญาณมันน้อยไปนะ ไม่แรง
ถ่ายจนมาต้องงงแล้วเนี่ย เอาอะไรจะเอาอะไร
ลองแชมป์อะไรเขาว่าเขาบอกตรงไหนอ่ะ
ไปไหนจะไปดูอะไร
ไปดูกันที่
แล้วไปกระเป๋าอีกแล้วเหรอ กระเป๋าเหรอ
มันดูเป็นแต่ของหรูเกินไปอะนะ
ข้างนอกหรือเปล่าต้องเดินข้างนอกหรือเปล่า
มันจะต้องเป็นอีกแหล่งหนึ่งไง
ตอนนี้ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีอันนี้เหมือนกับแหล่งสยามอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่มาบุญกร
งั้นเดินดูเล่นๆนะ
ดิจิตอลเกตเวย์ก็ยังดีนะ
ใช่
ให้มันคล้ายๆนะ
มาบ่อย มาบ่อยนะ
เก็บรายละเอียดไปก่อนแล้วค่อยไปถาม พรุ่งนี้ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์
เอออยากไปเล่น
อยากเล่นใช่ไหมเล่นทุกชนิดเลยนะ
เขาบอกว่ามันเดี๋ยวคืนนี้ไปสำรวจกัน
คืนนี้
เดี๋ยวไปหา
สำรวจอะไร
Wi-Fi
อ๋อ
แล้วก็เปิดดูมันมีอะไรบ้าง
เปิดดูใช่ไหม ไม่มีเยอะอะ
ไม่เยอะเหรอ เครื่องเล่นดิสนีย์แลนด์
เอ้ยที่ว่าเกาหลีไม่แน่ใจนะแต่น่าจะน้อยกว่าป่ะ
เกาหลีมีอยู่อย่างเดียวเอง T Express
ใช่ป่ะ เฮ้ยเกาหลีก็เยอะนะไม่ต้องเดินมันไกล
เกลียดจนอายชีวิตนี้
มีเยอะแต่ว่า
เดินไกล
คนเล่นอยู่อย่างเดียว
ไม่มีเวลาเล่น
มันเดินไกลมาก
ฝนตกด้วยใช่ไหมตอนที่เราเล่น
เออ
ของปลอมไม่ได้เล่นอ่ะ ตอนนั้น
เราจะเดินไปเดินมาไหมเนี่ย
ต้องล้มสักครั้งหนึ่งอะ
ใช่ลองล้มสักครั้งลองดู
ใน3 วันเนี่ยต้องล้มสักวัน
ล้มต่างถิ่นเนี่ยไม่เป็นไรไม่น่าอาย
ไม่รู้จัก
มันรู้จัก
เราก็วิ่งไปเลย
ลงก็ลงให้เท่ๆหน่อยนะ คิดท่าลมใหม่
เร็วเขาเดินหนีเราไปแล้วนะ
ไม่แม่จะรีบไปไหนเนี่ย แม่วิ่งตามเลยเหรอ
ข้างบน
อะไรคะหาอะไรคะ
รองแชมป์ข้างบน
ข้างบน
ที่นี่มีกี่เขาบอกมี6 ชั้นเนี่ย
ชั้น
ไม่เมื่อกี้ถ้าชั้นสุดท้ายเราอยู่ชั้นสอง
นี่ไหนรองเท้าที่น้องจะอันนั้นอะไรเนี่ย
นะ
รองเท้าอะไรอ่ะ
สุกะ
เอออยู่ไหนเหรอ ไม่รองเท้าเหรออนิสุกะ
กุชชี่กุชชี่
บอล
เขาเรียกกุกกี้
อนิสุกะอยู่ไหน
ไปต้องกันฉี่ฉี่ ครั้งแรกฉี่ห้องนึงนะเนี่ยไงนะเพื่อน
อ๋อภูมิใจเหรอ ตอนเคยเที่ยวต่างประเทศยัง เคยเที่ยวต่างประเทศยัง
โอ้ยเคยสิจ้า
ป้าต๊อกเขาก็อายุเท่าไหร่แล้ว
ครั้งที่10แล้วมาฮ่องกงเนี่ย
เหรอ
มาบ่อย
ประเทศไหนบ่อยสุด
ประเทศจีน
ที่เหรอ
ดูหน้าตาก็รู้
ดูหน้าดิดูหน้า
ดูหน้าตาก็รู้ว่าต้องมาจากเนี่ย
กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนไปประมาณ5 ครั้ง
เหรอ
ไปทำอะไรที่กำแพงคะพี่
อะไรคะ
ไปทำอะไรที่กำแพง
ชอบอ่ะชอบสินซีฮ่องเต้ค่ะ
อ๋อ
พี่ต้องมีญาติอยู่เปล่าไม่มี คนจีนมากชอบเฉยๆชอบประเทศจีนชอบปักกิ่ง
อ๋อ อุ้ยอย่าล้มนะบอส
อุ้มไม่ไหวนะ
ไม่ใช่อ่ะ ไปทางไหนเนี่ย
如果做師咁多人
บอสรู้ได้ไงว่าที่เนี่ยใส่รองเท้านี้ดีเนาะ
นี่ไงเจอแล้วรองแชมป์
น่ะมาละ รองแชมป์รองแชมป์ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงละมั้ง
ยังได้แบบเนี้ยเท่าไหร่บาท ยังป้าซื้อ
199
อะไรนะ
ลงไม่ใช่เหรอ
ตลอดเลยเผลอไม่ได้ ตลอดเลยเผลอไม่ได้อ่ะคนเนี้ย
ขอจ่ายรายวันไปเลยลงป่ะ
ไปดูเครื่องสำอางไปดิเร็วๆเครื่องสำอาง
แล้วรองเท้าไม่ดูเหรอ
พอต้องบอก199ชี้เลย
เราต้องเอาเลย
199 เหรียญ เหรียญดอล น้องอะไร ใคร
ไม่
น้อง
ไปหาที่
ใครซื้อ
ล่างเครื่องสำอางไง
เพราะว่าน้องเขาจะไปซื้อ
เพราะเดี๋ยวช้าเครื่องสำอาง
บอสจะไปซื้ออะไรเนอะ
ไอไลเนอร์
สำหรับ
500
เวลาพี่คุยกับใครทำอย่างนี้จ่ายแล้ว4,000มันเคยโทร
ตอนนี้10,000ตอนนี้10,000
ใช่
อันนี้นี่เขาจ่ายอันนี้หยวนหยวน
อะไรไม่
คนนี้จ่าย เขามีหลักฐานในการจ่าย ว่าไง
ยัง
เดี๋ยวรู้ก่อน ไม่ได้ ต่อไปนี่ เป็นพยานเป็นพยานทุกคนนะไม่ได้
ที่นี่เขาไม่มีแบบน้ำแก้วกิน
นี่
ไม่มี
จ่ายมาได้หมด
ต้องกินน้ำขวดที่แจกต้องถือมาด้วย
อ๋อได้ใช่ป่ะ
หาที่ลงแล้วหาที่ลง
แล้วเจอ199อ่ะ
ไม่ได้
อะไรนะ
อันนี้หนูไม่ได้หนูเป็นแค่พี่เขาพี่เขาบอกเดี๋ยวหาทางก่อน
เอาระวังล้ม
กันก็ไม่ได้กัน
โอ้ยไอติมมาน่ากินเนาะ กินติมไหม
เครื่องสำอางอยู่ไหนเครื่องสำอาง
ที่เราไปมานี่
ก็ที่ตึกนู้นไงมา
นี่ไง
อ๋อนี่หนูนี่ใช่ไหม
กลับมาที่เดิม วนไปวนมาอยู่แถวนี้เนาะ
แต่ว่าสีเดียวอะใส่เสื้อผ้าอะไร
เลย ร้องเพลงเกือบไม่เป็นเหรอ ร้องเพลง นั่นแหละ เพลงนี้ ร้องเลยเกือบลืมไปแล้วนี่แหละ
ไม่ได้ฟัง แล้วเป็นมาไงกับเพลงเกือบ
เกือบลืม เอ้ยโยไม่รู้อยู่พี่อาจจะเก็บไว้เปล่าไม่รู้ แต่ของพี่ต้นนะ
แต่ว่าที่นี่ก็มีนะแต่อยู่ชั้นสอง ลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อน
เฮ้ยจัง มีแผนที่เปล่าอ่ะบอล
กูไม่ออกครับ
สรุปจบเลยมาดูไม่ออกปุ๊บจบเลย
รู้แต่ว่าอยู่ชั้นอะไรแต่ต้องหา
พยายามเดินเดินหากัน อาริสุกะ ชิชุกะ
กลุ่มพี่เอ๋ไปเดินลง
เขาก็ไปเดินของเขาไง เขาก็มีจุดมุ่งหมายในการช้อปปิ้งมาก โอ้โหกล้องเต็มไปหมดเลยว่ะ โอ้โห
ที่นี่บอสจะถามให้นะ
ชั้นสามหรือเปล่า
น่าจะอยู่ข้างบนบนนะ ไอ้พวกร้านของเล่นๆถ้าเป็น basic ห้างทั่วไป
นี่จะเป็นนาฬิกา
น่าจะอยู่ชั้นบน
เขาว่าชั้น3เหรอ
น่าจะข้างบนอีกหรือเปล่า
นี่มันมีเขียนนี่ไง มันมีเขียนนี่ไง เนี่ยมันมีเขียน
เลยไม่รู้อยู่
นี่ไงมันมีเขียนไม่ใช่เหรอ
เก็บตังค์ซื้อบ้างเดียวอ่ะไม่ต้องเดินด้วย
เท่ดิ
เนี่ย
ใช่
มันเร็วมากเลยนะ
พรุ่งนี้ยืมใส่นะ
เธอจะระเบิดเอาสิเธอต้อง43
เออ BOSS เท้าเล็ก
อย่าเลยสงสารรองเท้าอ่ะ BOSS มีคู่เดียว
คู่นี้ประมาณ
มีคู่เดียวเอง
100กว่าเอง
เดินไปอีกอันนั้นจะอยู่
เปลี่ยนล้อได้ด้วยเหรอใส่แม็กแล้ว
ใส่แม็ก ไปหาล้อแม็กปะ หลอดเตี้ยด้วยไม่ได้แล้ว
อย่าไปโหลดด้วย
อย่าไปหลอดเตี้ย
ให้แบบล้อต่ำๆ
ต้องโหลดอีกเหรอวะ
อย่าหลอดเตี้ยเลย
จะโหลดทำไม
ยกสูงไปดีกว่า นี่อะไรอ่ะ เอ้ยถ่าย BOSS ไปถ่ายกัน ออกไปถ่ายเลย
ใหญ่มากตะกี้
เราลงไปห้องน้ำปะเนี่ย
ห้องน้ำเร็ว เล็กเอ้ยจะตามทันได้ยังไงเนี่ยเล็กไปซื้อรองเท้ามันมีล้อเลยนะ
ได้อย่าไปซื้อท้ามีล้อแล้วก็ <laughs> ไม่จะ จะถ่ายทัน แล้วซื้อทำไมรองเท้ามีล้อ ถอดล้อทิ้ง
ห้องน้ำเร็ว